เล็กตัวแล้ว
3-4 ตัวแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตัวโอ้ตัวใหญ่แค่ตัวนี้
ตัวใหญ่ลากเบ็ดลงไปเลยไหม
เตี้ย โอ้ใส่กลางมาน้ำตัวนี้ นี่พี่น้องนี่อาหารแรงหมดเนี่ย นี่แนวกินแรงแล้ว เนี่ยปนมาแรง โอ้ย หักมันนะ
แซ่บบ่ปุ่นแซ่บ
สวัสดีครับ ทักทายครับอยู่กับผม ไปอีกแล้ววันนี้ตามติดวิถีชีวิตแรงงานไทยในสเปน หลังจากเลิกงานแล้วพี่น้องเข้าไปใส่เดี๋ยวเขาจะตามไปเบิ่ง ไปกันเลย ทุกคน เข้ามาเห็นมาหอดหากันเห็นจักรยานหนึ่งคัน สองคัน เลยคิดว่าตรงอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวจะลงไปเบิ่ง สามติด ชีวิตแรงงานไทย จักรยานก่อน พี่นาง เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว <laughs> ฮะ เป็นไหน นี่ครับไม้ประจำครับ ตอนนี้เขามาฮอนไม้ประจำแล้ว
ตอนกูบินขึ้นไป
เป็นไหน เล็กตัวแล้ว
3-4 ตัวแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตัวโอ้ตัวใหญ่แค่ตัวนี้
ตัวใหญ่ลากเบ็ดลงไปเลยไหม
เตี้ย ป๊าด
เราเบ็ดไว้ใกล้วะ
ตะมวนเถอะวะตัวใหญ่สิ โอ้
กัน
ฮะ อุ้ยปลาคือบอลดีแท้
วันยุ่นบ่กิน
โอ้ใส่กลางมาน้ำตัวนี้ นี่พี่น้องนี่อาหารแรงหมดเนี่ย นี่แนวกินแรงแล้ว เนี่ยปนมาแรง โอ้ย หักมันนะ
แซ่บบ่ป่นแซ่บบ่
แซ่บเด้อ พี่โด่งสามพร้าว
ตั้งทุนสูงทุนต่ำ
เบิ่งครับเบิ่ง
คือเขา
มาดูนะครับมาลุ้นนำกันพี่น้องเฮา
ชั่วโมงหนึ่งได้3 ตัว
โอ้ย มีอร่อยบ่นี่
นั่นดิ
ที่ย้ายไม้บ่นี่
บ่
เอาอย่างนี้เลยติ
คำแล้ว เอาเบ็ดออกมา
เบ็ดพม่าอยู่แต่เงียบ่ได้มา
มีได้เหยื่อหลายก็ได้
สิมา สิน้ำนี่แหละมาสิซอยกันดิเฮ้ยมาสิซอยกัน
เฮ็ดซอยกันเหรอเมียลาบแน่
อุ้ยลืมเอาบาทมาตัวละ
โอ้ย1 2 3
บาทผมลืมเอามา
2 ใบ 3 คันก็พอดีตัวมันได้หลายตัว
ลืมเอาบาทมา ว่าช่วงนี้เขามาตรวจครับ ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ กรมอนุรักษ์
คุมได้อยู่ใบหนึ่งคุมได้3มันอยู่ดอก2 ใบ 3 คันบ่ไปหยังสบาย
เอาคือ เงียบเถอะ
ซอยกันแล้วให้เมียลาบเมียลาบแน่
โอ้ยเงียบเถอะเอาบาดนี้ แม่นบ่ล่ะฮะนี่ฮะ
เบิ่งเหตุการณ์ก่อน
ไม้ แถวเพิ่มคนเป็นไรไม่คนไปบ่ซั่นน่ะ
อยู่บางหัน
มีบ่
ได้ดีเด้
บ่มันมีคนไปบ่
มีคนไปบ่มื้อนี้
บ่คันได้มีอีสั้นบรรลบกับเมียเราไปเพิ่น
ว่าเราก็เมียขึ้นไปเทิงพุ่นเจ
แม่น
ไปตาม
ได้เด้
เอาคือมาถามเราก่อนโทรไปถามก่อน
อยู่แถวใดบุนี่ผมบ่รู้จักบ่เคยไป โอ้ว่าจะเบิ่งตัวปลาจังหน่อย โอ้ย
อากาศมันเย็น
แม่นบ่ เกี่ยวกับอากาศดีบ่
เนี่ย ปลาไหลเด้ผมมันบ่ไหลเด้
เนาะ
เวียงโยนไอ้ขนมปังลงไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
แสดงย่อลงไปยังหน่อยดู ย่อขนมปังลงไปยังหน่อย
แล้วขนมปังใหญ่
ย่อขนมปังลงไปยังหน่อย เอาไปไกลนี่รับบ่ย่อไปไกล
เดี๋ยวมันก็ลอยเข้ามานี้ นั่นเห็นบ่
โอ้
น่ะ
เปิบโอ
มัน้ก็หน่อยได้ละปลา
ปลาซิวปลาซิวหลายอยู่โอ้พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ แต่มันบ่กินเบ็ดเฮา
น่ะนั่นน่ะ เอาเดี๋ยวเราลองเอาเบ็ดลงจักหน่อยเบิ่ง เดี๋ยวจึงติดตามไปเบิ่งอีกไม้หนึ่งข้างบนพุ่น
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ผู้มัน
โอเคเดี๋ยวเราจะเบ็ดลง เบิ่งทาติดเบ็ดเนี่ยโอ้มันนั่งขับข้างมาเลย <laughs> พี่นั่งเนี่ย
ติดตาได้เองวะ
โอ้ย
หมดความมั่นแล้วนะเว้ย
เอา
มันหมดความมั่นแล้วนะ
บอกเลยมันนี้เอาแต่เบ็ดมา เนี่ยมาเอาเพื่อน
อ้าวเราเนี่ยขายหมด
ฝากรุ่นติดตามไปด้วยกันนะครับ
คน
กับทีมงานเฮามื้อนี้ ที่ชีวิตแรงงานไทยในสเปน
ป้าดคือยาวแท้
3 เมตร
คุณน่ะมันยังไปฮอดฝั่งของมันเลย
3 เมตร 80 3 เมตร 80ด้านหลังนี่
ต้องเปลี่ยนเงี้ยให้เดี๋ยว
โอ้ย ข้านฮอดเปลี่ยนเหงื่อเลย โอ้หลายตัวโพด แต่มันจะกินตัวไหน
ความใหญ่คือกันนี่
ป้อมแยงสลับเคยจะขนาดเบิ่งอันนี้ป้อมน้อยโพดเนี่ยของยายไร
ครับ ผมความใหญ่เด้อความผม
อืม
อ๋อคือเป็นแป้นดวงที่สอง
คุณน่ะยังลงไป
ว่าแต่อุ่นใจได้เบ็ดนี่
พันยาวมันบ่
เออ
เงาเงาแล้วก็ไหลลงมากลับมาอยู่ฝั่งที่เรา ไม่ใช่เหยื่ออะไร หางสั่นๆสั่นกว่านี้บ่มีเดี๋ยววะ ที่ยาวอย่างเมตร50
รุ่นบนปอมผมเด้อพี่น้อง จดจ่องอยู่กับปอม เพื่อนหยังทุนติ เพื่อนหยังวะ
ทุ่นแล้วเว้ย
แม่นบ่
อืม
<laughs> ตวัดซื่อๆบ่กิน เอา เพื่อนหยังวะ บอนเซียนเบ็ดแท้จริงดอกนี่ เอามือสมัครเล่น
ถ้าเขาเอิ้นอะไรอีหยังแนวบูจัก เรียบร้อย ไปไหนรอดโอ้ย มึงว่าตัวอย่างกินเนาะ
พี่เยี่ยมดัง บ่คืออะไรดง
นี่เอาลงตรงนี้เลย
อ๋อของเจ้าอยู่เนาะ
เอาอยู่ที่เป็นอย่าง ให้มันเลือกกินว่าเป็นอย่างไร
ชิงดิว <laughs> ที่นี่แบบนี้เดี๋ยวเขาเอาชิงดิว โอ้ยกันเลยมานิ่งโดนปานนี่เฮาหาไม้ใหม่ซะ บ่คือดอกนี่
การไปแล้วมีแต่สิกลับบ้าน
นี่เราขึ้นไปข้างบนนี่แล้ว
มีแต่กูสิกลับบ้าน
ก็จับโอ้
บ่กลับไปน้ำเยี่ยงไปครับ
นี่ย่างขึ้นไปนี่ยังน้อยนี่
อยู่ไปทามันอยู่
ถ้าก็ไปห้างพูนไอ้บ่อนไอ้ท่าไอ้ ไม้พี่หลอกไหม
ป้าที่ลอก
ข้างเมื่อพอดี
ไอ้ต่อไปที่ลง
แวะลงไปหัน
ไปกินกัน
บ่ใช่มันนิ่งปานนี้โดนปานนี้ ปกติทีมลงบ่เกิน ถึงนาทีนะ อันนี้มันนานเกินไปแล้วนี่ตั้งแต่พม่านี่ก็ 5 นาทีแล้ว
ไม่ได้จากโตอยู่นะเบ็ดพันนะ
นั่นดินั่นดินั่นดิ
มันคือตัวน้อยค่ะ
โอ้ยป้อมใหญ่นะ
เบิ่งตัวปลาเนี่ย <laughs> ป้อมใหญ่ปลาดึงไอ้ป้อมบ่ติงเลยเนาะ <laughs>
โอ้ยมันกินเข้าไปในท้องพุ่นน่ะเฮ้ย
เจ้พ่อไปโดนได้หันมันยุ่นๆโดนแล้วเนาะ <laughs> ยังบ่
เนี่ยอยู่
ปล่อยเลย รุ่นตัว ปกติบ่โดนปานนี้
นั่นดินั่นดิ
ฮะ
เอาอีกแล้วของมึง
ปกติบ่โดนปานนี้เด้ดง ชิมลงไปแป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกินน้ำยังได้ปลา
โอ้ยคันเรือยายโดนหุ่นยัง
โอ้ยหนอ
แต่มาโดนแบบนี้โอ้ยผมหนีเอาได้เป็นผมนี่ผมมาอยู่โดนปานนี้เด้
บ่ได้
เห็นบ่
คันของยายไรยังบ่หมานหลังอยู่
นั่นเด้เห็นบ่ถือแล้วนะ ก้อหญ้าถือหญ้าถือดี ถือปลารุดเรียกกันรุดเรียกกันรุด <laughs>
เหยื่ออ้อยอยู่นี่เราโยนไปแต่ทางนู้นเนาะ
ถึงว่าน่ะย้อนหนีเหยื่ออ้อย
อย่างยาวมันต้องอยู่หม่องน้ำไอ้หม่องไหม้ลงไป
อยู่ไสเนี่ย
นั่นไหม้ลงจุ่มลงไป
อยู่นี่ดิ โอ้5 นาทีต่อตัวมันก็
โอ้ยมันบ่ได้ดอก5 นาทีแล้วตอนนี้เขาได้จากตู้อยู่
แม่นบ่
อืม
โอ้ย
เบียดคันนี้นี่ก็ได้โต้เดียวเนี่ยมั้งก็ถัดไปลงมา ใช่เนี่ยสามเทียสี่เทียลองดูแต่มันเป็นน้ำเนี่ย เป็นน้ำข้นหากินบ่มา
เป็นน้ำ บ่ละเป็นน้ำปลามันบ่กินมันเลึงแล้วมาดู ต้องเปลี่ยนหมายใหม่เวียนจักมื้อนึงเนี่ย
อุ้ยจักว่ามือจักมือแล้วว่ะตั้งแต่เขาไปพุ่นมาตะเกีย
แม่นบ่
นั่งกับปวดขายืนกับเมีย
เพิ่นให้ข่อยเดินลงไปแบบนี้โอ้ยข่อยอยู่บ่ทนเด้อแบบนี้
เด็ดได้ไรนี่ผักเลยเดี๋ยวนี้
ดึงเข้ามาตัว ดึงเข้ามาเนี่ย ของเราเป็นสลุดตัว ลูดหรือเขาเยี่ยง
จะได้ตัวใหญ่แถวใด
อยู่นี่ดิ
ใกล้ๆนี่บนเนื้อร้อนนี่ ดึงลงแถวเนื้อร้อนล่ะ
ลอง
เรียกไปไกล
ตัวใหญ่มันก็เมียเนาะอยู่กลางน้ำมันก็เมียมันหาเลาะฝั่งอยู่แล้ว
แม่น เอา นี่แหละขั้นยาวเป็นสีตัว
นี่
นี่ตัวใหญ่บน
เฮ้ย
นั่นดิ
โอ้จังซี่เนี่ย <laughs> เออจังซี่
ไปตะลุ่น
มันน้ำอยู่ทางนี้
มันนั่นอยู่แต่มันตัวใหญ่แต่ถ้าเกิดมันกินดูมันตัวน้อยเด้อ
เอาละ เอาละ ปลากับปลาถือ
อันนี้มาดูอันนี้มาดู โยกอันนี้มาดู
เอาละควางสองงาเลยบัดนี้เอา
ไม่
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ตัวใหญ่แต่ว่ามันโดนกิน
มันคือตัวน้อยเด้
ถ้ามันโดนเกินไปนะผมว่ามันได้
คือแม่นบ่โลภมากคือเพิ่นบ่เพิ่นระบบประทานให้
บ่ละ
แค่ว่าเอาขอกินจังซี่นะ
ที่ ให้ได้พอกิน
เออ
ทุกคนตอนนี้เขาย้ายไปหมายใหม่แล้วครับ รอติดตามหมายใหม่จะเป็นแบบใด จะได้หรือบ่ได้พอหมายนี่บ่ได้เลย ได้3-4 โต อยู่อีกโดนกับบ่ได้คือเก่า ต้องลองไปเบิ่งใหม่เบิ่งเป็นไหนรอติดตาม นี่ทุกคน ตอนนี้เขามาหมายใหม่แล้ว ครับ
ของทายได้เหนียว
เอาบ่มีเหยื่อเด้น่ะ
เดี๋ยวเงี้ยนะ
พี่นางอยู่ที่ใส่
เดี๋ยวเงี้ยข้างๆกันเนี่ย
เอาอยู่บ่ไกลกันหนึ่งติ
เออนี่คิด
เอาแล้วก็ปลาที่ใส่
กันนั่นดิ
กระปุกปลาเลย
ก็ใส่นี่ดิ
เอาพี่นางใส่บัด
เออเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยว ย่างมาหาผมได้เยอะ
เอามัน บอลซิดมันหน่อยดิอยู่หั่น
บ่น้อยเด้
บ่ซิดบอลเดียวกัน
มองกันน่ะมันห่างเด้มองกันน่ะ
ผมซิดข้าวเดียวผมก็หนีแล้วเนาะ
เออน้องนี่กันนะ
บอลไหนมันเคยถือซิดบอลนั้นเลย โอ้แถวนี้เพิ่นมาไอ้ เฮ็ดบ่เกิดติ เพื่อบางงานหมานเขาไปซิดบ่นั่นท่าน
ไอ้เหนียวนะหมาน เอ้ยบ่หมาน
โอ้นี่มันก็กว้างตัวนี้
นี่ทานางนวลเนี่ยเมียคือ
อืม
มันเหนียวฟังลุงไปหั่นเป็นของพญาเคียง
โอ้ เอาลองเบิ่ง
ก็เพิ่นน่ะเพิ่นได้ยายเหนียวได้เวลาเทียบเต็มอันนั้นพอเนี่ย
นั่นล่ะที่เพิ่นเฮ็ดอยู่หั่นที่ไอ้เกือบเต็มนั่นเที่ยวก่อนน่ะ
เออนั่นนะ
โอ้
เอาเอ้ยบ่ได้
แต่มาที่นี่ได้อยู่
บ่ได้
ลองเบิ่ง นี่ปลามันบ่อนอยู่นี่มีอยู่ปลา เหยื่อรอเขาเจ้ายังอยู่คือเก่าอยู่นั่นเบิ่งส่ง ดึกไปข้าวเดียวมันกินกับหูตัว ดึกปุ๊บกินปั๊บนั่นแม่นเลย ถ้าดึกไปแล้วนั่งคำข้างอยู่คือหันโอ้ยอยู่นำบ่เป็นแล้ว ฝั่งนั้นเป็นป่าแอปเปิล สวนแอปเปิลพุ่นแม่นเบิดเลย
เออนั่นน่ะเขามันหลบไปนั่นล่ะเขาได้นะ
โอ้ ย ใส่เขาออกไปทางไหน
เขาขี่ตรงไป
ตรงไปพุ่นแม่นบ่
แม่น
โอ้
เขาบ่เลี้ยวเด้เขาขี่ตรงไป
ผมบ่เคยมาเทื่อในทางนี้ ครั้งแรกได้ที่ขึ้นมาทางนี้ ห้วยทางนี้ปกติผมหากินอยู่ทางพู้นฝั่งทางใต้ ไอ้ประตูน้ำลงไปพุ่น
แดงก็ลาปลา บ่เมาแล้วแซ่บอยู่
ครับตามมาลุ้น อีกแล้วไม้ใหม่ โอ้เนี่ยว่าเขาจะเอาเบิดแล้วตอน
ใช่ไหม อืม ได้ได้
นั่นเนี่ยนั่น แล้ว วานแต่ขนมปังลงกับพ่อมั้งเนี่ยรอลงอยู่ติ
เป็นเฮ็ดเฮ็ดผม
มิด ความบ่จริงเลย รุ่นเฮ็ดสมปะน้อยตัวนี้ ฮะ <laughs> ฟาร์มตัวน้อย ปลาตัวซ้ำกันก็ดวงเบ็ดนี่เนาะ จบ พอแล้ว กลับแล้ว เจอกันคลิปหน้า ฝากติดตามครับ